รถเมล์สายห้าสองรถเมล์สายห้าสองวิ่งจากจตุจักรครับผมวิ่งจากไม่ใช่วิ่งจากหมอชิดผ่านจตุจักร ถ้าใครเข้ากรุงเทพนะครับผมเข้ากรุงเทพถ้าจะมี เอ่อจะไปที่ปากเกร็ดก็มารอเดินออกมาข้างนอก ถามเจ้าที่ก็ได้ครับผมสาย ป้ายรถเมล์ตรงไหนเดินมารอ รอสายห้าสองมันวิ่งผ่าน หมอชิด ผ่านหมอชิดเข้าวิภาวดีเลี้ยว ซ้ายตรงหลักสี่ก็ตรงถึงปากเกร็ดเลยครับ วันนี้แนะนำสายห้าสองจากหมอชิดสองมา มาปากเกร็ด ค่ารถถึงปากเกร็ดก็ยี่สิบห้าบาทตามระยะทาง
สถานีต่อไป โรงเรียนปากเกร็ด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ โรงเรียนปากเกร็ด รถโดยสารจะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานี วัดบ่อ กรุณาตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถ ขอบคุณที่ใช้บริการไทยสมายบัส วัดบ่อ
มาถึงท่าน้ำปากเกร็ดเรียบร้อยเลยครับผมใช้เวลาเดินทางไม่นาน เช้าเช้ารถไม่ค่อยติด